ปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลครับที่ทำให้ซีซั่นนี้ฟอร์มของพวกเขาไม่ดีเท่าไหร่ หนึ่งในสาเหตุคือการจบสกอร์ครับ แน่นอนว่าลิเวอร์พูลครับได้ซื้อสองกองหน้าระดับท็อปของยุโรปมาเสริมทัพทั้งอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็อูโกเอกิติเก้นะครับด้วยหวังที่จะสร้างผลงานช่วยกันถล่มประตูครับช่วยโมฮาเหม็ดซาลาห์อีกแรงหนึ่งนะในการสังหารประตูให้กับลิเวอร์พูลนะครับแต่ปรากฏว่าทุกอย่างที่วาดฝันไว้ไม่เป็นอย่างนั้นครับ ด้วยตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์เองครับที่เป็นดาวยิงเบอร์หนึ่ง ซีซั่นนี้ฟอร์มตกอย่างรุนแรงครับและก็พยายามเหมือนเดิมที่จะทำประตูให้ได้ก่อนก่อนที่จะพยายามส่งให้เพื่อนทั้งที่เพื่อนว่างอยู่นะครับ จนกระทั่งในเกมล่าสุดครับอาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจ drop โมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นตัวสำรองในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ ห้าสิบสี่ นัดครับรวมถึงอเล็กซานเดอร์อีซักครับแน่นอนว่าอีซักยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจนไปเตะตาต้องใจลิเวอร์พูลแล้วก็ทุ่มเงินมหาศาลเป็นสถิติเกาะอังกฤษ ซื้อตัวมาร่วมทีมแต่ด้วยเรื่องของความฟิต ทำให้อีซักครับยังไม่สามารถยิงประตูอย่างที่ลิเวอร์พูลคาดหวังไว้ได้แต่เริ่มนับหนึ่งแล้วครับในเกมที่ไปเยือนลอนดอนสเตเดียมแล้วก็ยิงประตูเบิกร่องให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนอูโก้เอกิติเก้ครับโอเคต้นซีซั่นก่อนที่อีซักจะย้ายมาเนี่ยโอ้โหฟอร์มดีเฉิดฉาย ออร่านี่จับเลยนะอูโก้เอกิติเก้เป็นอีกหนึ่งคนที่ย้ายมาแล้วแทบไม่ต้องปรับตัวเลยครับ ช่วยลิเวอร์พูลยิงประตูได้อย่างมากมายแต่พออีซักมาความกดดันมีแถมอาร์เนอร์สล็อตเลือกอีซักลงก่อนทั้งที่เอกิติเก้ฟอร์มดีกว่าก็ทำให้ตัดขวัญและกำลังใจของเอกิติเก้ระยะหลังเอกิติเก้พอลงมาเป็นตัวสำรองก็ไม่ค่อยสามารถทำประตูได้ส่วนอีกหนึ่งเรื่องของการทำประตูลิเวอร์พูลที่ขาดหายไปคือตำแหน่งของปีกครับโอเคซาร่าเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าหายไปฟอร์มตก กักโปก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ดีครับหลุยส์ ดิอาซนี่แหละ คืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเมื่อต้องการประตูแล้วทำไม่ได้ครับตอนนี้ดิอาซอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกลงเล่นทุกรายการเนี่ยปรากฏว่าหลุยส์ ดิอาซครับยิงไปแล้วสิบสี่ประตูทำอีกแปดแอสซิสต์เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะที่ทำให้ลิเวอร์พูลฟอร์มตกเพราะการขาดหลุยส์ ดิอาซครับ